เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเครื่องบินถึงบินได้คะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเครื่องบินมีหลายชนิด จากที่เด็กๆได้เรียนรู้มาแล้ว เครื่องบินมีหลายแบบและหลากหลายชนิด มีรูปร่าง รูปทรงที่แตกต่างกันออกไป แต่เอ๊ะแล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีเครื่องบินอะไรบ้างจำได้ไหมคะลูก ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันดีกว่านะคะ ไหนคนเก่งของคุณครูเก๋ช่วยบอกคุณครูเก๋หน่อยสิคะว่ามีเครื่องบินอะไรบ้าง น้องหวานใจ น้องหวานใจอยู่ไหมคะลูก บอกครูเก๋หน่อยสิคะ อะไรนะคะ อ๋อ น้องหวานใจตอบคุณครูเก๋ว่ามีเครื่องบินโดยสาร เก่งมากๆเลยค่ะน้องหวานใจ และยังมีเครื่องบินอะไรอีกคะ อะไรนะคะ อ๋อ น้องซัน น้องซันตอบคุณครูเก๋ว่ามีเครื่องบินพาณิชย์ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะน้องซัน และยังมีเครื่องบินอะไรอีกคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ ยังมีเครื่องบินส่วนตัวนั่นเอง และยังมีอีกนะคะเด็กๆ จำได้กันหรือเปล่าคะ อะไรนะคะ น้องทีล่ะคะ น้องทีบอกคุณครูเก๋ว่ามีเครื่องบินรบด้วยนะครับคุณครูเก๋ ว้าว น้องทียอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ใครจะเป็นคนเก่งช่วยคุณครูเก๋ตอบได้บ้างคะ ว่ามีเครื่องบินอะไรอีกคะ อะไรนะคะ อ๋อ น้องที น้องทีช่วยคุณครูเก๋ตอบด้วยนะคะ น้องทีตอบว่ามีเฮลิคอปเตอร์ด้วยครับคุณครูเก๋ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะน้องที เดี๋ยวเรามาปรบมือให้คนเก่งของเราทุกๆคนเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ แล้วเด็กๆยังได้เรียนรู้ส่วนประกอบต่างๆของเครื่องบินอีกด้วยใช่ไหมคะ มีใครจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างที่เป็นส่วนประกอบของเครื่องบิน อะไรนะคะ น้องอันนา น้องอันนาตอบคุณครูเก๋ว่ามีปีกค่ะคุณครูเก๋ ใช่แล้วค่ะน้องอันนา น้องอันนาเก่งมากๆเลยนะคะ และยังมีอะไรอีกคะ ถูกต้องค่ะ น้องน้ำเพชร น้องน้ำเพชรบอกคุณครูเก๋ว่ามีล้อค่ะคุณครูเก๋ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ และยังมีอะไรอีกคะ อะไรนะคะ อ๋อ น้องเพียงอ น้องเพียงอตอบคุณครูเก๋ว่ามีหางค่ะคุณครูเก๋ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ และยังมีอะไรอีกคะ ถูกต้องค่ะ มีห้องบังคับนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเก๋ก็จะมาชวนเด็กๆ คนเก่งทุกๆคนเลยนะคะ ของคุณครูเก๋มาพับเครื่องบินกระดาษเล่นกันนะคะ แล้วคุณครูเก๋นะคะ เลือกแบบเครื่องบินกระดาษที่ง่ายมากๆเลย มาฝากให้เด็กๆได้ลองพับกันนะคะ เพราะคุณครูเก๋เชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องเก่งกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนนะคะเด็กๆ คุณครูเก๋ลืมบอกไปค่ะ ว่าเด็กๆสามารถใช้กระดาษนิตยสาร หรือกระดาษที่เด็กๆมีอยู่แล้วนำมาพับเครื่องบินกระดาษได้เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้นะคะ คุณครูเก๋ขออนุญาตเด็กๆใช้กระดาษ A4 นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเวลาที่คุณครูเก๋พับ เด็กๆจะได้มองเห็นชัดๆไงคะ ดีไหมคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปสนุกกับกิจกรรมพุ่งฉิวปลิวลมกันเลยค่ะ ไปค่ะ เครื่องบินกระดาษมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ มีรูปทรงและมีวิธีการพับที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบปลายแหลมหรือปลายทู่ และยังมีอีกหลายแบบเลยนะคะ แต่ละแบบก็จะมีการทรงตัวในการบินที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ แต่เครื่องบินกระดาษก็สามารถบินได้เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับการพับของแต่ละรูปแบบ และจินตนาการของผู้เล่นนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ จากกระดาษหนึ่งแผ่นที่อยู่ใกล้ตัวเรา สามารถพาเด็กๆวิ่งเล่น และเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียว และประโยชน์ของเครื่องบินกระดาษนั้น จึงไม่เป็นเพียงแค่สื่อการเรียนรู้เท่านั้น แต่ยังเป็นสื่อกระชับความสัมพันธ์ ระหว่างผู้เล่น เพื่อน รุ่นพี่ รุ่นน้อง และสมาชิกในครอบครัวของเราได้อีกด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับเครื่องบินกระดาษกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูเก๋ก็จะใช้กระดาษ A4 นะคะ ต่อมาเราก็จะพับกระดาษ A4 นะคะ แบบนี้นะ พับครึ่งหนึ่งของกระดาษ A4 นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วรีดให้เรียบเลยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะเด็กๆ นี่เห็นไหมคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับมุมเข้ามานะคะ พับมุมเข้ามาให้ตรงกับรอยตรงกลางนะคะ ที่เราพับไว้ครั้งแรกนะคะ ใช้นิ้วรีดให้เรียบแบบนี้นะ นี่ค่ะ เด็กๆทำตามคุณครูเก๋เลยนะคะ เราก็จะได้เครื่องบินเหมือนกันนะคะ แล้วก็พับเข้ามาอีกข้างหนึ่ง แบบนี้นะ แล้วก็ใช้นิ้วรีดเหมือนเดิมเลย แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับลงมานะคะ พับลงมาแบบนี้นะ ให้ปลายแหลมนะคะ อยู่ตรงรอยกลางของกระดาษ A4 นะคะ ที่เราพับไว้นะคะ แล้วเราก็ใช้มือรีดแบบนี้นะ ให้เรียบเลย เราก็จะได้ แบบนี้ค่ะเด็กๆ ทำทันไหมคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับมุม เข้ามา แบบนี้นะ พับให้ตรงกับรอยตรงกลางนะคะ แล้วก็รีดให้เรียบเหมือนเดิมเลย แบบนี้ค่ะ ได้ข้างหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาพับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เด็กๆค่อยๆทำตามคุณครูเก๋นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไป เด็กๆเห็นปลายแหลมตรงนี้ไหมคะ ให้เด็กๆพับขึ้นไปค่ะ ตรงที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ พับขึ้นไปให้ตรงกับรอยตรงกลางนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะเด็กๆ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะพับ เห็นตรงกลางไหมคะ ให้เด็กๆพับลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ เด็กๆดูสิคะ เหมือนคุณครูเก๋หรือเปล่านะ เด็กๆ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งแบบนี้ค่ะ เราก็จะพับ ปีก ของเครื่องบินนะคะ พับมาแบบนี้นะ พับปีกเข้ามาข้างหนึ่ง เครื่องบินมีกี่ข้างคะเด็กๆ มีสองข้างใช่ไหมคะ เราก็จะพับอีกข้างหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ พอเราพับหลายทบใช่ไหมคะ กระดาษมันก็เริ่มแข็งมากแล้วค่ะเด็กๆ เวลาใช้นิ้วรีดนะคะ มันก็จะยากนิดนึงนะคะ มันก็จะแข็งๆนิดนึงค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆเก่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อมือของเด็กๆ แข็งแรงอยู่แล้ว คุณครูเก๋มั่นใจมากเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เครื่องบินกระดาษของคุณครูเก๋ เด็กๆสามารถวาดรูประบายสีตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ นี่คือรูปแบบของเครื่องบินกระดาษนะคะ เด็กๆชอบเครื่องบินกระดาษรูปแบบไหน นอกเหนือจากที่คุณครูเก๋ได้สอนเด็กๆพับมาแล้ว เด็กๆสามารถหาวิธีพับเพิ่มเติมได้จากอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ แล้วเด็กๆสามารถเลือกใช้กระดาษที่เด็กๆมีอยู่ภายในบ้านของเด็กๆ มาออกแบบเครื่องบินกระดาษให้บินได้ไกลและนานตามความคิดและจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆ คะ คุณครูเก๋มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เคล็ดลับในการพับเครื่องบินกระดาษ เราใช้กระดาษแค่แผ่นเดียวเท่านั้นนะคะ ในการพับ ก็สามารถที่จะพับเครื่องบินกระดาษที่บินได้ไกล และการทรงตัว เราสามารถติดสกอตเทปไปที่หัวของเครื่องบินกระดาษ และนำไปปาเล่นแข่งกันนะคะ ได้อย่างสนุกสนานแน่นอนค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูเก๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณครูเก๋จะแอบเด็กๆไปปาเครื่องบินกระดาษเล่นค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ